วิธีลงปลั๊กอินนะฮะ เวลาดาวน์โหลดมาแล้วเนี่ย ปลั๊กอินมันจะมาอยู่ในดาวน์โหลดแบบนี้ เราก็ Copy ไว้เลย มาที่คลิกปลั๊กอินก่อน แล้วมาที่ Edit แล้วมาที่ Copy เสร็จแล้วเราก็มาดูแถบด้านนี้ มันจะมี Movie อยู่ ถ้าใครไม่มี Movie มาที่ VDO School นะ นี่คือชื่อเครื่อง มาเลยชื่อเครื่องของเรา แล้วเราจะเห็น Movie เอง Movie อยู่ตรงนี้ แล้วมันไม่เห็นช่องต่อไปใช่ไหม เพราะว่าเนี่ยช่องตรงเนี้ย คลิกแตกมาเนี้ยมันจะได้เห็น 3 ช่องนะฮะ ออกมาปั๊บเราก็จะเห็น Movie Motion Template อยู่ตรงนี้ เปิดมาแล้วก็จะมีประเภทของปลั๊กอิน ทีนี้ปลั๊กอินที่เราซื้อไปเป็น title เราก็เลือก title เสร็จแล้วเราก็ Edit แล้วเราก็ paste ลงไป พอ paste ลงไปเสร็จแล้วเราก็มาแตก zip ออกนะฮะ มันเป็น zip อยู่ double click ปั๊บนะได้มาเรียบร้อยแล้วเราลบ zip ทิ้ง เราก็จะได้ปลั๊กอินเรียบร้อยนะทำแบบเนี้ย อย่าเพิ่งไปแตก zip ที่ตรงนู้นนะฮะ เพราะว่าบางคนก็งงไปแตก zip พอไปแตก zip แล้วลูกหลังๆข้างในเนี่ยมันเป็นชุดกันอยู่ แตกออกมาก็คือมันจะหากันไม่เจอ เพราะฉะนั้นให้เรายึดชุดโฟลเดอร์ใหญ่เลยนะฮะ อย่าไปยุ่งกับข้างหลังนี่ มันจะต้องอยู่ในกลุ่มนี้ ถ้ามันหลุดออกจากกลุ่มนี้คือ Final Cut หาไม่เจอ แบบเนี้ยเรียบร้อยแล้ว พอเปิด Final Cut ขึ้นมา เราก็เข้าไปโหมด Title แล้วเราก็ไปดู เราก็จะเจอแค่นั้นเองนะฮะ ง่ายๆ ไม่ได้มีอะไรซับซ้อน พอลงเสร็จเรียบร้อยแล้ว เปิดโปรแกรม Final ขึ้นมา อันนี้เสียง อันนี้เป็น Title เปิด Title ขึ้นมา เมื่อกี้เราลง Title เราก็มาดูโหมด Title นะ มันก็จะมาโชว์ให้เห็นเลย นี่ไงฮะ ไปดู Title Check ที่เราลงไว้ เราก็มาดูโหมด Title Check อยู่ที่ไหน อ้าว ตรงนี้ก็จะเห็น Title Check BD เนี่ยฮะ ก็จะเห็นเนี่ย เวลาใช้ก็ลากลงมาเลยวางนี่ มันก็จะหัวเราะ555 อย่างนี้นะ ปรับได้อะไรได้เงี้ย แล้วก็แล้วแต่เราก็ไป พอเราคลิกให้เหลืองปั๊บ เราก็จะเห็นตัว T ด้านนี้ เราก็มาคลิกตัว T แล้วก็มาเปลี่ยนตัวหนังสือ เปลี่ยนตัวเลขแก้อะไรก็ได้ อันนี้จะเป็น 666 555 665 อะไรก็ว่าไป เปลี่ยนฟอนต์ เปลี่ยนสีได้หมดนะฮะ ตรงนี้ นี่ เปลี่ยนได้หมด จะเอาสีอะไร นี่ เปลี่ยนข้อความก็ได้ อะไรก็ได้ เหมือนกันนะ อันนี้ Title Check เนี่ย ลากลงมาวางอย่างนี้เลย ก็จะเห็นนะฮะ อันนี้ก็เปลี่ยนข้อความได้อะไรได้ ส่วนอันนี้ก็จะเปลี่ยนสีได้เนี่ย พวกเนี้ยเปลี่ยนสีได้แล้วก็เราจะทำให้ตัวขอบมันเนี่ย เป็นสีอะไรเราก็เลือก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  เปลี่ยนสีได้แล้วก็ inner ก็คือขอบข้างในอยากให้มากให้น้อยก็ขยับได้อย่างเงี้ย outer ก็คือขอบนอกนะฮะ ขอบนอกก็จะเอาให้ยังไงก็ได้ก็ลองปรับดู number of line ก็คือจำนวนเส้น จำนวนเส้นว่าเราจะให้เส้นมากเส้นน้อยแค่ไหน เราปรับได้หมด line thickness ก็คือลายมันจะหนามากหนาน้อยแค่ไหนเราก็ปรับได้นะ อันเนี้ยพิเศษเลย มีตั้งหลายชิ้นนะฮะ อันนี้ก็ด้านข้างด้านอะไรนะฮะ ลองใช้ดูเนาะ นี่ฮะ เรียบร้อย เนี่ย ส่วนนั้นอื่นๆก็ลงเหมือนกันนะฮะ ลงตามชนิดนะฮะ พอเสร็จแล้วเราก็จะเห็นเลยอย่างเงี้ย อันเนี้ยลง Title Check ให้ดู ก็จะเห็นชัดว่าใช้งานง่ายนะลากเข้ามาใช้เปลี่ยนได้เลยข้อความก็เปลี่ยนได้หมด ใครสนใจปลั๊กอินก็inbox เข้ามาได้เลยนะครับ ขอบคุณครับ